สาวอีสานมาสัจจ์วัยสิบห้าสิบปีเจ้าของเสียงเพลงสาวอีสานรร,รัดที่ดังทะลุฝานั่นคือออนอุมาสิงสิริเป็นคนอำเภอพ้อพอนพิสัยจังหวัดหนองคายเป็นนักเอกหมอล่ำคณะเมืองพ้นรุงพัฒนามาบดึกเสียงครั้งแรกของอัดเต็มบ่อว่างเป็นส่วนเกินเทพพบุตรสติรอดชมพู่เละยมอบนาทีให้มืดไขมุกกับไม่ตรีนิยมแสงไปเศาห้องอัดใหม และหานักดนตรีมาเล่นแบบบริเขียนโนดใส่วิธีปะนัดแน่คนนั่นเล่นดนตรีช่วงนั้นกีตาร์เล่นช่วงนี้แอคคอเดียนเล่นท่อนแยกคือนัดก,กันเอาเองอัตตามีตามเกิดปรากฏว่าเพลงสาวอีสานร,ร่อรักคนแต่งคือสุมทุ่มไพริมบึงดังทะลุฟ้าแบบขามขึ้นเลยทีเดียวแจ้งเกิดทั้งคนร้องและคนแตง่ง เพลงสาวอีสานร,ร่รักดังลั่นวงการเพลงและเป็นเพลงที่ถูกก้าวขวัญมากที่สุดในช่วงนั้นทำให้ออนอุมาสิงสริเป็นสาวอีสานบาสจัน์อายุแค่สิบหาสิปีได้รับคัดเลือกในไปร่วมโชว์มหกรรมเพลงระดับหน้านาชาติและการได้ไปแสดงหนังหรือว่าภาพยนตร์อีกหลายเรื่องเพลงนี้สาวอีสานร,ร่รักยังได้รับรางวัลเพลงลูกทุ่งดีเด่นคืนงศตวรษ เพลงลูกทุ่งไทยปี2532อีกด้วย